เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่ครับว่า มีคนบางคนกลายเป็นเศรษฐีภายในช่วงเวลาแค่ปีเดียว จากการถือหุ้นบางหุ้นนะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง NVIDIA หุ้นปาฏิหาริย์ ซึ่งมีการเติบโตมามากกว่า 300% ในเวลาเพียงแค่ปีเดียวนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็จะมารู้จักกับบริษัท NVIDIA นะครับ หรือบริษัทที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาของธุรกิจ AI และอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในยุคนี้นะครับ โดยก่อนที่จะไปพูดถึง NVIDIA ครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ มารู้จักกับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ก่อนนะครับ โดยอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็คืออุตสาหกรรมที่ผลิตเกี่ยวกับชิประบบประมวลผล นะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็มีความเกี่ยวเนื่องกับ AI ด้วยนะครับ เพราะว่า AI เนี่ยก็เป็น ธุรกิจที่จำเป็นต้องใช้ชิปประมวลผลระดับสูงนะครับ ซึ่งการที่จะได้ระบบประมวลผลระดับสูงขนาดนั้นนะครับจำเป็นต้องใช้ชิปที่มีความแรงความเร็วที่มากกว่าปกติ ที่ในยุคสมัยก่อนไม่อาจทำได้นะครับ โดยคนที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมชิปที่ประมวลผลแบบความเร็วสูงเป็นบริษัทแรกก็คือ NVIDIA นั่นเองครับ โดยปัจจุบันเนี่ยครับ อุตสาหกรรม AI เนี่ยก็มีการประยุกต์ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติ โรงงานหรือแม้จะเป็น gaming เกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพ การขนส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการใช้ในเรื่องของ AI เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โดย AI เนี่ยจะดำเนินงานได้ก็ต้องอาศัยชิปที่ดีแล้วก็ส่งพลังนะครับ โดย NVIDIA นะครับ NVIDIA คือบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการ ออกแบบชิป แล้วก็ AI นะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรม Semiconductor and AI ก็ได้นะครับ โดยก่อตั้งในปี 1993 โดยคุณเจนเซ่นหวังนะครับ ปัจจุบันก็บริษัทก็ตอนนี้ปี 2024 แล้วครับ ก็มีอายุกว่า 31 ปีแล้วนะครับ แล้ว NVIDIA เนี่ยอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่การผลิตครับ NVIDIA ก็จะอยู่ในส่วนของการออกแบบชิปนะครับ โดยเนี่ยในห่วงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครับ ก็จะมีทั้งการออกแบบระบบอัตโนมัติ แล้วก็เป็นในเรื่องของ Material เป็นในเรื่องของการประกอบชิป แล้วก็อุตสาหกรรมที่เป็น Final Product อย่าง ไม่ว่าจะเป็นมือถือค่าย Samsung อะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะมีการใช้ชิป เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วย โดย NVIDIA เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของการออกแบบชิปนะครับ ครับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ NVIDIA ก่อตั้งมาในปี 1993 นะครับ ก็ทำธุรกิจมาเรื่อยๆ จนในปี 1999 นะครับ ก็ได้มีการประดิษฐ์สิ่งที่เรียกว่า GPU ขึ้นมานะครับ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับ ช่วง 1999 เนี่ย GPU เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่บริษัท NVIDIA คิดค้นมาเป็นบริษัทแรกนะครับ หรือเป็นการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมเกมเลยก็ได้นะครับ โดยเป็นเกมในรูปแบบที่เป็นการประมวลภาพระดับสูงนะครับ อย่าง PC เกม คอมพิวเตอร์กราฟิก อะไรอย่างนี้นะครับ และแน่นอนครับว่าชิป GPU เนี่ยก็เป็นชิปประมวลผลแบบเร่งความเร็วเป็นเจ้าแรกๆครับที่มีการคิดค้นขึ้นมาบนโลกใบนี้นะครับ หรือก็คือจะพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่า ยุคสมัยแห่ง AI ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ และต่อมานะครับจนในปัจจุบันนะครับ NVIDIA ก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนล่าสุดนะครับ NVIDIA ก็ได้กลายเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานการประมวลผลแบบเต็มรูปแบบในระดับที่เป็น Data Center นะครับ โดยมี Market Cap ในปัจจุบันอยู่มากกว่า 3 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีรายได้จากปีงบประมาณล่าสุดนะครับอยู่ที่ 26,000 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยเนี่ยผมจะพาไปพูดถึงนวัตกรรมที่ NVIDIA ได้เคยผลิตมานะครับ เริ่มตั้งแต่นวัตกรรม 3D กราฟิกในปี 1993 ซึ่งอันนี้ก็จะไม่มีประเด็นอะไรมากนะครับ ก็จะเป็น ในช่วงแรกเนี่ย NVIDIA ก็จะทำไปที่เป็นส่วนของ gaming เป็นหลักนะครับ โดยอุตสาหกรรม 3D เนี่ยก็ได้มีการมาใช้ในการแสดงผลของเกมต่างๆนะครับ และก็จนในปี 1999 เนี่ยก็ได้มีการคิดค้น GPU ขึ้นมานะครับ ซึ่งทำให้เนี่ยเกมเนี่ยสามารถประมวลผลแบบเร่งความเร็วระดับสูงได้ ภาพที่มีความคมชัดละเอียดมากยิ่งขึ้น โดย GPU คืออะไร GPU ก็จะแตกต่างจาก CPU ตรงที่ อย่าง CPU นะครับ CPU มันก็คือการประมวลผลโดยองค์รวมนะครับ ง่ายๆก็คือทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นการประมวลผลภาพรวม แต่ GPU เนี่ยจะเน้นการประมวลผล แบบที่มีความละเอียดมากขึ้นนะ โดยในช่วงนั้นก็จะเน้นใช้ GPU ในงานภาพกราฟิก ภาพความคมชัดความละเอียดระดับสูงนะครับทำให้ อุตสาหกรรมเกมเนี่ยมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับ ซึ่งยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อมาในปี 2006 นะครับ NVIDIA ก็ได้คิดค้น CUDA ขึ้นมานะครับ ซึ่งทำให้เนี่ยระบบ GPU เนี่ยประมวลผลได้ดีแล้วก็ซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับ โดย CUDA เนี่ยจะทำหน้าที่ในการประมวลผลแบบคู่ขนานพร้อมกับ GPU นะครับ ง่ายๆก็คือเป็นคล้ายๆเหมือน CPU ของ GPU อีกทีนึงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะงงนะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คืออย่าง ก็เหมือนเป็นการแยกส่วนของการทำหน้าที่นะครับ อย่าง CPU ก็จะมองภาพรวมในการ แสดงผลเป็นเหมือนคนคุม เป็นตัว support นะครับ แต่ในขณะที่ GPU เนี่ยจะเน้นไปที่โฟกัสไปที่จุดเดียวเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการแสดงผลระดับสูงนะครับ โดยในที่นี้เขาก็จะโฟกัสไปที่ในส่วนของการแสดงผลภาพกราฟิก อะไรอย่างนี้นะครับ โดย CUDA เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการประมวลผลให้ GPU เนี่ยทำงานได้ซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับ โดยตอนนี้นะครับทำให้ NVIDIA เล็งเห็นว่าเนี่ยระบบประมวลผลแบบเร่งความเร็วเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ในเรื่องของ gaming อีกต่อไปนะครับ แต่ยังสามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องของการ ใช้โปรแกรมที่แบบซับซ้อนยิ่งขึ้น หรือการแสดงผลที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ จนนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า AI ในปี 2012 นะครับ โดย AI เนี่ยก็ เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ใช้อย่างกว้างขวางอย่างทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง แล้วก็ AI เนี่ย แม้จะกำเนิดแม้จะออกมาได้แล้วครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ฉลาดพอนะครับ ซึ่งทาง NVIDIA ก็ได้ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ จน มาถึงปี 2023 ก็มีการออกชิปที่ประมวลผลเร่งความเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น H200 หรือจะเป็น ในปีล่าสุดมีการเปิดตัว ชิป Blackwell นะครับ ซึ่งว่ากันว่าเป็นชิปที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มีการใช้งาน ได้ทั้งในธุรกิจ AI การ์ดจอ แล้วก็อุตสาหกรรมอัตโนมัติต่างๆนะครับ โดยการประมวลผลแบบเร่งความเร็ว ชิป Blackwell เนี่ยก็ มีการบอกมาว่าเนี่ยเป็นชิปที่ประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ครับก็มาดูในเรื่องของ NVIDIA กันเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ อันนี้ก็ผมก็หาข้อมูลมาจาก IR Investment Relation ของทาง NVIDIA โดยตรงนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ก็แค่ พิมพ์ใน Google นะครับว่า NVIDIA IR นะครับ แล้วก็ search เข้าไปในทางเว็บโดยตรงของบริษัทเลยครับ อาจจะเปิดเป็นรายงานประจำปี หรือเป็นรายงานราย quarter ก็ได้นะครับ อันนี้ผมดูเป็นรายงานราย quarter ครับ เพราะว่าผมต้องการข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าอยากเห็นภาพรวมในระยะยาวก็อาจจะต้องไปดูรายงานประจำปีนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นImpact ของอุตสาหกรรมนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยอุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์หรือ AI เนี่ยครับก็ส่งผลต่อหลายอุตสาหกรรมตามที่ผมพูดไปครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติ ระบบโรงงานที่มีการใช้ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมธุรกิจที่เป็นดิจิทัล gaming ไม่ว่าจะเป็น healthcare อย่าง healthcare ก็อาจจะมีการใช้ในเรื่องของการคำนวณหาโรคใหม่ๆ การค้นพบ หรือการใช้ในการวิจัย ศึกษาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องใช้การประมวลผลที่ระดับสูงยิ่งขึ้นครับทำให้การดำเนินงานเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งทาง NVIDIA เนี่ย ในอนาคตผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เห็นว่าอาจจะมีการ บุกเบิกตลาดของ Healthcare แล้วก็ในเรื่องของ Automotive เพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แน่นอนครับว่าก็ใช้ AI มา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมที่ NVIDIA ได้มีการคิดค้นอย่างนี้ก็เป็น CUDA นะครับ เบื้องต้น NVIDIA ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็เนี่ยผมก็จะพาไปดูนะครับว่า NVIDIA เนี่ยมีรายได้หลักมาอย่างจากส่วนไหนบ้างนะครับ ก็อันนี้ผมก็เอามาจาก Presentation ของ รายงานรายไตรมาสของปีล่าสุดนะครับ ปีงบประมาณที่ 25 นะครับ ของ quarter แรกเลยนะครับ ครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า NVIDIA ล่าสุดเนี่ยในไตรมาสล่าสุดเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 26,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเติบโตจากปีที่แล้วมา 262% นะครับ โดยเนี่ยสัดส่วนของ Data Center เนี่ย เพิ่มขึ้นมามากกว่า 427% นะครับ จากปีที่แล้ว ซึ่งถือว่าสูงมากมากเลยนะครับ หาบริษัท ที่จะทำอย่างนี้เนี่ยแทบไม่ได้แล้วครับ หรือจะเป็นในส่วนของ Gaming นะครับ ที่ถึงแม้ก็อาจจะไม่ได้อาจจะเป็นเน้นในส่วนของ Data Center เป็นหลักครับ แต่ก็ยังเติบโตมา กว่า 18% เลยนะครับ จากปีที่แล้ว โดยผมจะพาไปดูนะครับ โดยสัดส่วนหลักทางธุรกิจของ NVIDIA นะครับ จะอยู่ที่ Data Center เป็นหลักนะครับ รองลงมาก็จะเป็น Gaming แล้วก็เป็น Professional Visualization นะครับ แล้วก็เป็น Automotive นะครับ ครับก็ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ที่เติบโตมานะครับ ในปีล่าสุดอยู่ที่ 26,044 ล้านนะครับ จะเห็นว่าเติบโตมาอย่างมากนะครับ จากปีงบประมาณที่ 24 นะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ 7,000 ประมาณ 7,200 นะครับ ตอนนี้โตมาเป็น 26,000 โดยเนี่ยรายได้หลักก็จะมาจาก Data Center เป็นหลักนะครับ โดยอยู่ที่ประมาณ 22,563 ล้านดอลลาร์นะครับ คิดเป็นสัดส่วนก็อยู่ที่ประมาณ 87% นะครับ แล้วก็ อย่างอันเนี้ยครับ Data Center เนี่ยครับ ก็มีการเปิดตัวชิปใหม่ๆครับ อย่าง Blackwell นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมี demand ความต้องการที่สูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น H200 Blackwell ซึ่ง Blackwell เนี่ยก็เป็นชิปที่เขาบอกว่าเนี่ยมีความเร็วที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ การประหยัดพลังงาน โดยเนี่ย demand ความต้องการเนี่ยก็ยังคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะยังผลิตไม่พอกับ demand นะครับ ซึ่งอาจจะมี ข่าวที่บอกว่าเนี่ยฟองสบู่ AI จะแตกหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ผมก็มองว่าเนี่ยถ้า demand มันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ ในอนาคต demand อาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยก็ได้ครับ เพราะว่า ที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ ว่าอุตสาหกรรมหลายๆอย่างเนี่ยมี AI เนี่ยเป็นส่วนประกอบ โดยเนี่ยถ้ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ และธุรกิจในหลายอุตสาหกรรมเนี่ยจำเป็นต้องใช้ AI อย่างเงี้ย คิดประมวลผลแบบความเร็วสูง อาจจะต้องแบบว่าผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้พอกับ demand ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ NVIDIA ก็ยังคงโตได้เรื่อยๆเลยนะครับ แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยราคามันอาจจะขึ้นไปสูงมากแล้วครับ แต่ถ้ายังมี demand มารองรับ ผมก็ยังเชื่อว่ามันยังโตได้นะครับ โดยเนี่ย ในส่วนของ Data Center เนี่ย NVIDIA ก็มีลูกค้าหลัก เป็นบริษัท partner ที่แบบค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Meta Amazon หรือ Alphabet หรือจะเป็นOpenAI อย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะต้องใช้ชิปของ NVIDIA อยู่นะครับ แม้จะมีข่าวหรือว่า บางบริษัทอาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของData Center ของตัวเองอยู่นะครับ แต่ถ้า NVIDIA เนี่ยยังคงมีศักยภาพธุรกิจที่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ครับ ก็ยากที่บริษัทอื่นจะตามมาได้ทันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น gaming นะครับ gaming เนี่ยก็สัดส่วน เนี่ยลดลงจากไตรมาสที่แล้วนะครับ แต่ถ้าเทียบรายปีก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,647 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยเนี่ย GeForce RTX ก็ยังคง มี demand ที่แข็งแกร่งอยู่นะครับ เพราะว่าก็มี partner ที่เป็นคู่ค้าอยู่แล้วนะครับ ครับต่อมาก็จะเป็นProfessional Visualization นะครับ ก็เป็นการแสดงภาพแบบ 3D เป็น เหมือนเป็นการแสดงภาพแบบจำลองแบบ 3D นะครับ อันนี้ก็ล่าสุดเนี่ยก็มี BYD ที่มีการใช้ในการวางแผนที่จะทำโรงงานของตัวเองครับ โดยใช้ระบบ Visual ในการวางแผนสร้างโรงงานแบบ 3D นะครับ โดยอันนี้สัดส่วนรายได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1.6% นะครับ โตขึ้นมาจากปีที่แล้ว 45% อยู่ที่ 427 ล้าน ดอลลาร์ อันเมื่อกี้ผมลืมพูดสัดส่วน อันนี้สัดส่วนก็จะอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ รวมกับ Data Center ที่ 87% อันนี้ก็กินไปแล้วนะครับ 97% ของรายได้ NVIDIA นะครับ 2 อันนี้ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็น Automotive นะครับ ระบบอัตโนมัติ อันนี้ก็กินสัดส่วนอยู่ที่ ประมาณ 1.3% นะครับ อยู่ที่ประมาณ 329 ล้านดอลลาร์นะครับ โตขึ้นมา 11% จากปีที่แล้วนะครับ โดยอันนี้ก็ยังคงมีหลายธุรกิจที่มีการใช้ระบบอัตโนมัติในรถเพิ่มมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น BYD หรืออาจจะมี ข่าวก็มีของ Tesla ครับ ก็อาจจะมีการใช้ชิปประมวลผลความเร็วสูงของ NVIDIA มาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงบประมาณคร่าวๆนะครับ อันนี้อย่างรายได้ การใช้เงินสดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ โดยเนี่ยลูกค้าหลักๆของ NVIDIA เขาก็มีเป็นกลุ่มที่เป็นธุรกิจที่เป็นระดับรายใหญ่เนี่ยกินสัดส่วนไปกว่า 40% ของรายได้นะครับ แต่สัดส่วนอยู่ที่บริษัทอะไรเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ย แต่สัดส่วนเนี่ยไปกองอยู่ที่ อุตสาหกรรมของบริษัทใครเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการตลาดนะครับ โดยเนี่ยที่มีการคาดการณ์ก็จะมี Amazon Meta Microsoft Alphabet รวมไปถึง Tesla OpenAI แล้วก็รายย่อยอื่นๆนะครับ โดยเนี่ยก็จะมีตามภาพนะครับ Microsoft มี Dell มี IBM นะครับ มี Cisco มี HP นะครับ มี อันนี้ครับก็จะเป็นAdobe ด้วยนะครับ มีXerox ครับก็เป็นรายย่อยอื่นนะครับ ก็ จะเห็นว่าเนี่ยก็มี ลูกค้าคู่ค้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของSupplier นะครับ Supplier เนี่ยหลักๆที่เป็น partner กับ NVIDIA ด้วยก็จะเป็นไต้หวัน Semiconductor นะครับ ไต้หวัน Semiconductor เนี่ยก็จะเป็นคนที่ NVIDIA เนี่ยส่งชิปไปให้ผลิตนะครับ แล้วก็เป็นMU MU ก็คือMicron Technology นะครับ MU นี่จะรับหน้าที่ในการผลิต solution หน่วยความจำนะครับ แล้วก็จะมี VRT นะครับที่ทำหน้าที่เป็น จัดการในเรื่องของพลังงาน การจัดการความร้อน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของระบบต่างๆนะครับของ NVIDIA นะครับ โดยก็จะมียิบย่อยเป็นรายอื่นอีกนะครับ ก็ตามรูปนะครับ มี Freeport มี 3M มีอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นยิบย่อยไปแล้วนะครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของรายงานประจำปีนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูก็จะเป็นของรายไตรมาสนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในของปี 2024 นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยก็รายได้ก็ประมาณ 60 billion ดอลลาร์นะครับ 61 billion ดอลลาร์นะครับ นี้ก็รายได้จากการดำเนินงานก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งเป็นผลดีกับบริษัท อยู่ที่เนี่ย Data Center ก็ กินไปแล้วครับ เมื่อกี้เท่าไหร่ครับ ประมาณ 61 billion อันนี้ก็กินไปแล้วครับ 47.5 เป็น Gaming ไปแล้ว 10.4 billion ครับ อันนี้ก็เป็นยิบย่อยอื่นๆครับ ก็รวมๆกันก็ประมาณ 2.7 billion ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมากครับ ในส่วนของความเสี่ยงในการถือ NVIDIA นะครับ ก็จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การกีดกันทางการค้าก็มีส่วนนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวของหัวเว่ยนะครับ ที่ หัวเว่ยเนี่ย ก็มาแย่งชิงส่วนแบ่งของ NVIDIA ไปนะครับ ที่จีนก็ มีภาพที่เป็นลบกับทางสหรัฐนะครับ โดยอย่างบริษัทล่าสุดเนี่ย บริษัทไบดูที่เป็นลูกค้าใหญ่ของ NVIDIA เนี่ย ก็ส่งชิปไป ก็เปลี่ยนใจเนี่ยไป เป็น partner กับทางหัวเว่ยแทน ซึ่งก็มีโอกาสสูงนะครับในอนาคตที่ทางไบดูเนี่ย ผมก็อันนี้ผมอ่านชื่อไม่รู้ว่าถูกไหมนะครับ BAIDU เนี่ยจะไปเป็นแบบ partner หลักกับทางหัวเว่ยแทนนะครับ โดยเกิดจากการล่าช้าของการเปิดตัวของชิปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของระบบ Network Card ครับ โดยเนี่ยการทำ AI Server Card หรือ Network Card เนี่ยมันส่งผลต่อ GDX หรือ DGX ของNVIDIA ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Data Center นะครับ โดยปัญหาคือบริษัทอื่นๆเนี่ยใช้ Network Card ของ NVIDIA ซึ่งมันทำให้ ซึ่งมันอาจจะทำให้ speed เนี่ยช้าลงนะครับ โดยทำให้บางบริษัทเนี่ยอาจจะเริ่มแบบหันมาคิดค้นในเรื่องของ Network Card ของตัวเองนะครับ อาจจะอย่าง Amazon เนี่ย ก็มีการเริ่มที่จะวางแผนที่จะคิดค้น Network Card ของตัวเองครับ รวมถึง Microsoft ด้วยนะครับ ซึ่งในอนาคตก็ไม่รู้นะครับว่า ผลการดำเนินงานออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะสู้ NVIDIA ได้ไหมนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมองว่า NVIDIA เนี่ยยังคง มีความเหนือชั้นด้านในเรื่องของอุตสาหกรรมนี้นะครับ ยิ่งเนี่ยล่าสุดมีการเปิดตัวชิปประมวลผลที่เขาบอกว่าเนี่ย เร็วที่สุดในโลกนะครับ ก็ ผมก็ยังคงมองว่า ยังคงตามทันได้ยากนะครับ ครับก็ต่อไปก็ผมก็จะพามาดูในส่วนของ งบนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เว็บเดิมนะครับ เป็น Finnomena จริงๆก็มีเว็บให้ดูหลายเว็บนะครับ อย่างอันนี้ครับ จริงๆก็ดูได้ครับเว็บนี้ ของ roic.ai นะครับ ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่ผมก็ ดูเว็บนี้ผมถนัดกว่า อันนี้ก็ราคาก็อย่าง ก็อัปเดตล่าสุดก็ 16 สิงหาครับ อันนี้อัตราการเติบโตก็โตไปกว่า 2,000 กว่า 20,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าแบบหายากมากครับ หุ้นที่จะแบบทำได้อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็เป็นภาพรวมในผมปรับเป็นรายปีนะครับ อย่างรายได้รวมเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยโตขึ้นแบบก้าวกระโดดมาก สุดยอดมากครับ จากปี 2563 เนี่ยมาเป็นปี 2564 เพื่อนๆเห็นไหมแบบ โตขึ้นกว่า 300% แล้วก็มาดูในส่วนของกำไรครับ ก็จะเห็นว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ จนในปี 2565 นี้ก็ มีการลงแหลกลงไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามาดูรายไตรมาสอย่างเงี้ยครับ ก็จะเห็นว่าก็โตมาตลอดนะครับ อันนี้เป็นรายไตรมาส อันนี้ก้าวกระโดดเลยครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่ผมมองก็เป็น EPS นะครับ อย่าง EPS ก็จะแสดงการเติบโตของแต่ละหุ้นได้อย่างดีครับ อันนี้ดูของปี 256 ครับ ก็อยู่ที่ 0.87 ถ้ามองย้อนไปประมาณ 10 ปี อันนี้ก็จะดูได้ 9 ปีครับ ก็จะอยู่ที่ 0.03 ก็เพื่อนๆลองไปกดเครื่องคิดเลขดูครับ ก็จะเห็นว่า อันนี้ผมก็เกิดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็จาก 0.03 เนี่ยไปที่ 0.87 เนี่ย 9 ปีที่ผ่านมาโตประมาณ 45% นะครับ ถือว่าแบบสุดยอดมากเลยครับ ในส่วนของกำไรต่อหุ้น แล้วก็มีการเติบโตที่ค่อนข้างสวยด้วยครับ อันนี้หนี้สินกับสินทรัพย์ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ หนี้สินไม่เกิน 50% อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระแสเงินสดนะครับ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับ เป็นมุมมองภาพที่เป็นบวกครับ ส่วนกระแสเงินสดจากการลงทุนเป็นลบนะครับ ก็มองว่าเนี่ยรายได้หลักเนี่ยเงินสดหลักเนี่ยก็มาจากการดำเนินงานของบริษัทโดยตรงนะครับ ในส่วนของ ROA กับ ROE ก็ไม่เป็นที่พูดไม่ต้องพูดถึงกันมากนะครับ ก็อยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เป็นค่า PE ตอนนี้ก็อยู่ที่ ล่าสุด 16 สิงหาอยู่ที่ 71 ตีวงกลมก็ 72 ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ ครับเงินปันผลก็ ไม่ใช่หุ้นปันผลเนาะ อันนี้ก็แจกน้อยก็เป็นปกติอยู่แล้วครับ ครับสำหรับ NVIDIA ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย มอง ภาพรวมในระยะยาวเป็นยังไงก็ อันนี้ผมในระยะยาวก็ค่อนข้างมีมุมมองที่เป็นบวกครับต่ออุตสาหกรรม AI แต่ถ้าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการขึ้นลงตามราคา อย่างล่าสุดนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงนะอยู่นะครับ แต่ยังแบบว่าไม่ได้ถึงจุดสูงสุดถ้าเทียบกับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าเนี่ย หลังเลือกตั้งเนี่ยอาจจะโดนกีดกันทางการค้าเพิ่มขึ้น การส่งออกไปจีนอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเสียส่วนแบ่ง หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่แข่งต่างๆของ NVIDIA นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าเนี่ย ศักยภาพของ NVIDIA เนี่ยมันจะยังแบบ ออกมาดีหรือเปล่า ซึ่งถ้ายังคงรักษาได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็มองว่า ก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม